ยังคงติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับประเด็นดราม่าใหญ่ของบริษัท ดิไอคอน กรุ๊ป นะครับหลังจากที่ทางด้านเจ้าที่ตำรวจนะครับได้ทำการรวบตัวของทั้ง สิบแปด บอสแล้วก็นำตัวไปฝากขังตามหมายจับศาลอาญารัชดาที่เรียบร้อยเลยนะครับซึ่งสำหรับหัวเรือใหญ่อย่างบอสพอลนะครับก่อนหน้านี้ก็ได้มีประเด็นที่น่าตกใจนะครับว่าบอสพอลนั้นเคยมีการซุกซ่อนเครื่องดักฟังนะครับเอาไว้ใน hairpiece แล้วก็ในเป้าโดยได้ทำการอัดคลิปเสียงนะครับที่มีความยาวกว่าเจ็ดชั่วโมงเพื่อแบล็กเมล์ทางด้านของคุณกิตอนงค์เลยทีเดียวครับ และนอกจากนี้นะครับทางด้านของ ดี เอส ไอ ก็ได้ทำการบุกค้นแล้วก็ยึดอายัดทรัพย์สินนะครับของบอสพอลซึ่งได้พบว่าซุกซ่อนทรัพย์สินที่มีค่านะครับเอาไว้เป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาหรูนะครับจำนวนกว่า สิบเก้า เรือนซึ่งพบว่ามี สอง เรือนหรูนะครับที่มีมูลค่ารวมกันกว่า สามสิบสาม ล้านบาทอีกทั้งยังมีพระเครื่องสร้อยคอทองคำรองเท้านะครับแล้วก็กระเป๋าแบรนด์เนมอีกหลายรายการนะครับรวมมูลค่าประมาณ สี่สิบ ล้านบาทเลยทีเดียวครับและล่าสุดนี้นะครับก็ได้มีการรายงานนะครับว่าทางด้านของญาติบอสพอลนะครับก็ได้เดินทางมาเยี่ยมครั้งแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยหลังจากที่ญาติบางคนนะครับได้เห็นสภาพของบอสพอลในเรือนจำนะครับก็ถึงกับน้ำตาคลอกันออกมาเลยทีเดียวนะครับในขณะที่ทางด้านของนางจินดานะครับแม่ของบอสพอลนั้นไม่ได้เข้าไปเยี่ยมด้วยนะครับเนื่องจากไม่ได้ส่งรายชื่อเข้าไปก่อนนะครับจึงจำเป็นต้องรออยู่ด้านนอกนั่นเองครับ ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์